เนี่ยมันจะเป็นห่อแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อจะแกะให้เบิ่งเลยนี่ อันนี้คือ <laughs> ออกมาก็จะเหลือซ้ำนี่แหละพี่น้อง นี่ นี่ อันนี้แหนมเนื้อพี่น้องสิบบาทด้วยกัน อืมนัวดีพี่น้องซิเมื่อกี้ อืม นัวดีอ่ะ สวัสดีค่ะมาพ้อกันแล้วจ้าพี่น้องกับช่องแซ่บเสยสูพี่น้องบ่ได้พ้อกันมื้อนึง พักกระเพาะเนาะพี่น้องเนาะพักกระเพาะแต่ว่ามื้อนี้ได้แหนม แหนมยักษ์พี่น้องแหนมยักษ์แบบนี้แต่ว่าบ่รู้ว่าข้างในมันจะเป็นแบบใดเด้อค่ะพี่น้องห่อละสิบบาทได้นี่พี่น้อง ห่อละสิบบาทซื้ออยู่ตลาดเด้อค่ะบ่ต้องถามว่าสั่งเพจใดเพราะว่าไม่ได้สั่งเพจไหนอันนี้คือ ซื้ออยู่ที่ตลาดเช้าเด้อค่ะ ตลาดเช้า อยู่หนองคายเด้อค่ะพี่น้องนี่ ห่อละสิบบาทเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันว่า มันสิเป็นแบบใด อันนี้ก็ยังบ่เคยนั่นคือกันเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยค่ะอันนี้น่ะจะเป็นแหนมหมูเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้จะได้แหนมเนื้อมาแค่สามห่อ จะได้จะได้มาแค่สามห่อนอกนั้นเป็นแหนมหมูเด้อค่ะพี่น้องนี่แหนมหมู เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลย นี่คือ ซี่เส้นอย่างซี่เส้นนี่คือเป็นแหนมหมูเพิ่นว่าเพิ่นบอกมา ก็จะเป็นแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องนี่ นี่ ได้อยู่พี่น้องเนาะได้อยู่ไม่ไม่เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ บ่นั่น บ่หลอกตาเนาะบ่หลอกตาหลายเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เฮามาเบิ่ง แหนมเนื้อบัดนี้ มาดูแหนมเนื้อ อย่างสามเส้นพี่น้อง อย่างสามเส้น เนี่ยมันจะเป็นห่อแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อจะแกะให้เบิ่งเลยนี่ อันนี้คือ <laughs> ออกมาก็จะเหลือซ้ำนี่แหละพี่น้อง นี่ นี่อันนี้แหนมเนื้อพี่น้องสิบบาทด้วยกัน สิบบาท มาจ้ะ มีพริกมีกระเทียม คือเก่า อืมนัวดีพี่น้องซิเมื่อกี้ อืม เนื้อดีอ่ะ กระเทียม แซ่บพี่น้อง อันนี้แหนมหมู อืม อืมแหนมหมูก็แซ่บ เปรี้ยวกำลังดีเลยอ่ะพี่น้อง กระเทียม อืม แหนมเนื้อก่อนพี่น้อง แกะให้ดูชัดๆเลย ใบตองเพิ่นบ่อึดพี่น้อง แต่ว่าก็สม สมราคาสิบบาทแหละพี่น้อง เนี่ย อืม อืม แหนมหมู แหนมหมูกับแหนมเนื้อ แซ่บนะพี่น้อง อืม มันก็ใหญ่อยู่อะ สิบบาท เนาะ พี่น้อง อืม แซ่บ แซ่บอยู่พี่น้อง อืม อืม แซ่บ เขาจะใส่พริกมาด้วยด้วยพี่น้อง อืม อืม หาห่ออิ่มพี่น้อง หาห่ออิ่ม อืม ไปแล้วค่ะพี่น้อง มาซุ่มเขาพี่น้อง พอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ